ก็คือค้านมาตลอดนะคะ
ค้านมาโดยตลอดแล้ว
แต่ว่าบุกเข้าไปสำรวจโดยที่ชาวบ้านเลยไม่สบายใจเลยว่าไม่รู้อะไร
ไม่รู้เรื่อง ชาวบ้านไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ชาวบ้านเขาก็มองว่าแล้วสิทธิของประชาชนเขาไปไหน
ค่ะ อืม
แล้วเวลาเนี้ยไปเจาะแล้วเนี่ย มันเกิน มันล่วงล้ำสิทธิของ ชาวบ้านเขาแล้วหรือยัง
อืมค่ะคราวนี้ ในฐานะที่ดร.ถวิลวดีนะคะสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยได้ร่างกฎหมายว่าด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนในนโยบายสาธารณะรวมทั้งทางสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจก็ร่างกฎหมายเพื่อจะบอกว่ามาแก้ปัญหาทางนี้นะคะเวลาชาวบ้านจะได้มีส่วนร่วม เรียนถามดร.ถวิลวดีก่อนตกลงว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยร่างกฎหมายของอาจารย์เนี่ยมีอะไรที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
เรียนคิดว่ากฎหมายฉบับนี้นะคะถ้าได้ออกมาใช้ในเร็ววันเนี่ยจะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้เป็นอย่างดีเพราะว่าก่อนที่จะดำเนินโครงการใดๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยก็จะต้องดำเนินการตามแนวที่กำหนดไว้ในกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือมีวิธีหรือรูปแบบและหลักเกณฑ์ในการดำเนินงานคือตั้งแต่การให้ รับฟังประชาชนหรือให้ข้อมูลกับประชาชนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในกระบวนการที่จะทำเนี่ยนะคะนโยบายสาธารณะเหล่านั้นถ้ามีผลกระทบต่อประชาชนเนี่ย
ค่ะ
จะต้องชี้แจงนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะให้ครบถ้วนแล้วข้อมูลที่ให้เนี่ยต้องถูกต้องเที่ยงตรงทันการพอเพียงเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายมาเป็นอุปสรรคในการที่ประชาชนจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดำเนินการก่อนที่จะทำนโยบาย
อืม
แล้วก็ในขณะที่กำลังดำเนินนโยบายเนี่ยก็มีรูปแบบวิธีการนำทำงานอีกแล้วหลังจากทำนโยบายไปแล้วนะคะเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะเป็นแนวปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนแล้วก็จะมีรูปแบบการทำงานของภาครัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐก็จะได้ไม่ต้องสับสนในเรื่องของการทำอะไรเนี่ยแล้วสุดท้ายก็เกิดการคัดค้านของประชาชน
ค่ะ สมมติว่าได้ยินว่าอย่างน้อย5พื้นที่ อย่างนี้เนี่ยทางร่างกฎหมายนี้ตีความว่า ทำแบบ เขาเรียกอะไรออกความคิดเห็นในนโยบายสาธารณะ5จังหวัดพร้อมกันเลยได้ไหมหรือต้องทำเป็นจุดๆ
ค่ะคือ แค่5นี่ก็แค่คิดก็ผิดแล้วนะคะเพราะว่าการที่ไป
อืม
ตีวงนะคะว่า
ค่ะ ทำไมต้องอยู่ตรงนี้
ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
แค่คิดก็ผิดแล้วเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะเลือกทำเลในการที่จะตั้งโรงงานไฟฟ้าเลยหรือแม้กระทั่งแค่ว่าพลังงานเราขาดแคลนเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรไม่เคยถามประชาชนเลยว่าเขาเห็นด้วยไหมกับการที่จะเลือกรูปแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีรูปแบบอื่นๆหรือทางออกอื่นๆสำหรับสังคมไทยเพื่อที่จะแก้ปัญหาพลังงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสุดท้ายถ้าถามแล้วส่วนใหญ่หรือว่าความจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยแล้วจะดำเนินการอย่างไรแล้วค่อยออกมาทีหลังนะคะคือการเลือกไปก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอาการคุณพ่อรู้ดีก็คือ
ถ้าอย่างนั้นอย่างกรณีที่คุณประจิตพูดเนี่ยทำไงดีคะสมมติว่าร่างกฎหมายตัวนี้ยังไม่ออกแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ดีไซน์ คือความจริง
มันพอจะแก้ไขได้ไหมเนี่ย
ถ้าเรายึดหลักรัฐธรรมนูญนะคะรัฐธรรมนูญที่เพิ่งที่ออกมาเนี่ยนะคะมาตรา
ค่ะ
57 ก็บอกก่อนที่จะดำเนินโครงการเนี่ยนะคะแล้วก็ ซึ่งถ้าทำไปหรืออะไรเนี่ยนะคะจะมีผลกระทบกับประชาชนเนี่ยต้องให้ข้อมูลอย่างถูกต้องเพราะถ้ารัฐยึดแนวปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาแต่บังเอิญเนี่ยเราไม่ค่อยได้เอามาปฏิบัติกันนะคะตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อยากขอเรียนถามทางสภาที่ปรึกษา
ครับ
ได้ยินว่าร่างกฎหมายนี้เสร็จแล้วเหมือนกัน
ครับครับ
อีกฉบับหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
และกฤษฎีกาบอกว่าน่าจะยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนิดหน่อยอยู่ ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรา สภาที่ปรึกษาได้เสนอร่าง
ค่ะ
พรบการมีส่วนร่วมเนี่ยต่อครม.นะครับแล้วก็นำเสนอ
ค่ะ
ทางครม.ก็พิจารณาแล้วก็กฤษฎีกาก็ไปดูว่าเห็นด้วยกับกฎหมายนี้แต่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมการ
อืม
ในการที่จะมา
อืม ค่ะ
ส่งเสริมให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจหรือขบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น ทางกฤษฎีกา เสนอว่าควรจะต้องไปฝากไว้กับสภาที่ปรึกษาหรือ สภาการเมืองสภาชุมชนเป็นต้น แต่มันก็จะขัดแย้งในพรบเพราะว่า
อืม
ในสภาที่ปรึกษาเนี่ยบทบาทหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
เสนอแนะและสะท้อนปัญหาไม่มีหน้าที่ ไปส่งเสริม
อืมคือทั้งส่งเสริมแล้วก็ทั้งไปดูแล
งั้นก็จะขัดแย้ง ถูกต้องแต่ว่าที่เราเสนอเนี่ยหลักๆของพรบที่ของสภาที่ปรึกษาเสนอไปเนี่ย
ค่ะ
เราจะเน้นอยู่เรื่องประเด็นแรกเลยก็คือว่าคณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ลองยกตัวอย่างคาบเกี่ยวมาที่อย่างที่ท่าตะโกหน่อยได้ไหมคะ
ครับครับ
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยร่างกฎหมายมันจะช่วยเอื้อยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องนโยบายการมีพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาใช้ในประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ระดับชาติ ถ้าเรามีพรบมีกระบวนการที่ชัดเจนเนี่ยควรจะต้องถามประชาชนก่อนนะฮะว่าควรจะมี พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ในประเทศนี้แล้วหรือยัง
ค่ะ
แทนที่จะไปลงที่โน่นลงที่นี่เลยเนี่ยก็คือมันข้ามขั้นตอน
ถามใครในความหมายของร่างกฎหมายเนี่ยประชาชนของท่านเนี่ยผู้มีส่วนได้เสีย
นี่ ถามประชาชน ถูกต้องถามประชาชน
คือใคร ค่ะ
นะฮะถาม ผู้ประกอบการนะฮะถามนักวิชาการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถาม ผู้ที่ดูแลสิ่งแวดล้อม นะครับ แล้วก็พวกเครือข่ายเนี่ยนะที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ คือผู้ที่มีส่วนได้เสีย เรื่องประเด็นเรื่องนึงเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลร้ายอย่างเดียว
ค่ะ
ก็มีประโยชน์ ถ้าประเด็นนี้หยิบขึ้นมาโดยเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้ง นะครับแล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นขบวนการมีส่วนร่วมครบ ทุกฝ่ายซะก่อนนะครับถ้าเห็นด้วยเราก็เริ่มลงมือทำได้
ค่ะ แต่
ค่อยไปลงว่าจะไปลงที่ไหน
พอฟังร่างกฎหมายอย่างนี้นะคะทางคุณไพจิตรหรือทางปลัดบต.อาจจะตกใจเหมือนกันนะว่าถามประชาชนเนี่ย76
ครับ
จังหวัดนะ แท้ที่จริงในกระบวนการจริงๆคำว่าผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยจะเป็นประเด็นถกเถียงกันมากใช่ไหมคะ ฟังยังไงฟังแค่ไหน
ท่านครับเมื่อกี้ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ
อาจารย์ถวิลวดี
ท่าน ดร.ถวิล ตามที่ท่านได้ชี้แนะเมื่อตะกี้นี้
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ถ้ารัฐ ดำเนินการตามขบวนการอย่างนั้น ยังไงก็สำเร็จ เพราะมันมีขั้นตอน แต่ทุกวันนี้ที่ทำเนี่ย เขาอาจจะไปเชื่อ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือ สนองนโยบายรัฐมากไปไหม มันจึงข้ามขั้นตอน
แล้วคำว่าสำเร็จของคุณไพจิตรคืออะไรคะ
ก็คือต้องเดินตามขั้นตอนละครับ
ไม่สำเร็จสุดท้ายคือมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นได้
ให้ ได้ถ้าชาวบ้านเขายอมเพราะชาวบ้านเขาเข้าใจนะท่าน
ค่ะ
อย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้เนี่ยใช่เลย ต้องไปชี้แจงให้ชาวบ้านเขาทราบว่า
ค่ะ
ผลดีอย่างไรเป็นอย่างไรตั้งแต่เริ่มต้น นี่อยู่ มีคนคนหนึ่งทำหนังสือขึ้นมา
ก็ไป
ท่านก็รับไปเจาะกันเลยแล้วก็คำพูดของ นายกที่พาเขาไปเจาะนะ บอกกับทางฝ่ายไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วย ว่าเรื่องชาวบ้านไม่ต้องห่วง ผมคุยได้หมด
ค่ะเอ๊ะ
เช่นเป็นอย่างนี้ท่านผมขออนุญาตเนี่ยมันเกิดจากการที่ผิดพลาดไปหมด
ค่ะ
ถ้าเดินตามอย่างกับ ท่าน
อาจารย์ถวิลวดี
อาจารย์ถวิลบอกเมื่อกี้นี้เสร็จ
เดี๋ยว พาดพิงมาหาอาจารย์ถวิลวดีเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาตรา 67 ใช่ไหมคะโครงการขนาดใหญ่หรือนโยบายขนาดใหญ่เนี่ยต้องมีกระบวนการมากมายร่างกฎหมายเนี่ยมันซ้ำซ้อนกับมาตรา
ค่ะ
67 ไหมคะ
ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ
คือเขาบอกไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้นะอันนั้น
แต่ว่ามันจะต้องมีแนวปฏิบัติ ซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ออกมาตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
50 จริงๆแล้วตั้งแต่ปี 40 ก็มีเรื่องพวกนี้นะคะแล้วทำไมถึงไม่นำสู่การปฏิบัติได้เพราะว่าภาครัฐบาลเนี่ยข้าราชการทั้งหลายยังไม่ทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรและก็เข้าใจกันผิดๆว่า
ค่ะ ค่ะ
แค่ทำประชาพิจารณ์ก็จบแล้วแล้วก็เป็นความชอบธรรมของโครงการที่จะเกิดซึ่งจริงๆแล้วประชาพิจารณ์เนี่ยเป็นแค่รูปแบบหนึ่งของการมีส่วนร่วมของประชาชนและทำครั้งใดก็เกิดปัญหาความขัดแย้ง
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าไม่ได้ให้ข้อมูลให้ครอบคลุมก่อนนะคะแล้วก็ประชาชนที่มาเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องมาก่อนที่จะมาเขาบอกให้มาก็ครบแล้วมี
ค่ะ
วิทยากรมาพูด3ท่านจบแล้วก็ให้มีคนถาม3คนจบบอกว่าทำประชาพิจารณ์แล้วสุดท้ายก็โครงการเกิดได้ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่เพราะว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่ารัฐเนี่ยต้องการที่จะ
อืม ค่ะ
go fast คือให้เสร็จโครงการโดยเร็วนะเป็นไปตามแผนสุดท้ายก็ go slow เพราะว่าโครงการเกิดไม่ได้เพราะชาวบ้านตกใจว่า จะเกิดผลเสียกับตัวนะคะก็มาคัดค้านแล้วในที่สุดหลายโครงการก็เกิดขึ้นไม่ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยแทนที่จะ
ค่ะ
go slow คือไปช้าๆสร้างความเข้าใจแล้วก็หารือกันบางทีมันทางออกเนี่ยมีเยอะแยะอาจจะไม่ใช่รูปแบบที่คิดไว้ก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้าย go slow ก็คือ to go fast ในที่สุดก็โครงการเกิดได้ซึ่งนี้คิดว่ามันต้องเปลี่ยนวิธีคิดตั้งแต่แรกนะ
ทางไม้รูดฟังดูแล้วคิดว่าร่างกฎหมายอย่างนี้จะช่วยแก้ปัญหาไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องดูไม่ต้องรอร่างกฎหมายเลยค่ะเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นโยบายของกรมส่งเสริมเนี่ยหลักธรรมาภิบาล
อืม
มีหลักการมีส่วนร่วมอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ท้องถิ่นแต่ละแห่งใช้ไม่เหมือนกัน นะคะโดยเฉพาะของดิฉันเองเนี่ยที่อบต.ไม้รูดเนี่ยท่านนายกพอมีเจ้าหน้าที่เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวต้องมีการประชุมก่อนนะคะ อย่ารวบรัดและทำอะไรไม่เป็นไปตามขั้นตอนมันจึงเกิด